สวัสดีครับ ผมอ้นจาก ABS OFF นะครับ และนี่คือ Supertech Goggle พี่ใหญ่จาก Alpinestars ครับแล้วอย่างที่เรา unbox ไปแล้วนะ อันนี้เป็นด้านในของของของแว่น จะมีถุงผ้าแล้วก็มีตัวแว่นนะครับ ถุงผ้าสามารถเช็ดหน้าเลนส์ได้ จะมาเจาะลึกกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง วิธีการปลดเลนส์ตัวนี้เป็นปลดเลนส์ไวนะครับ จาก Alpinestars เทคโนโลยีใหม่ ใช้ดันขึ้น เห็นไหมครับ พอดันขึ้นเสร็จปุ๊บมันจะเป็นเข้าล็อกมาเลย เรียบร้อย อีกด้านเหมือนกันครับ ดังกรึ๊บแปลว่าใช้ได้ อ่ะ ถอดเลนส์แล้วนะครับ เลนส์ตัวนี้มีความหนาเป็นพิเศษนะครับ เพื่อไม่ให้อะไรกระแทกตาคุณได้ เห็นไหมมันแข็ง ยุคใหม่ๆรุ่นใหม่ๆเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ ดีมาก แล้วก็มาดูที่ตัวแว่นนะครับ ตัวแว่นเป็นโครงเป็นโฟมสามชั้นตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ด้านใน detail เป็นยาง เขียน One Goal One Vision คอนเซปต์ของ Alpinestars เขานะครับ สายหนา สี่สิบห้ามิลลิเมตร ช่วยให้เกาะหมวกและไม่หลุดง่ายนะครับ
สำหรับตัวเฟรมและสายรัดนะครับ Alpinestars ได้ออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับ
ไฮไลท์สำคัญนะครับนี่คือนวัตกรรมใหม่ของแว่นนะครับที่ยังแบรนด์อื่นยังไม่มี
ปรับองศาให้เอียงใส่สบายได้มากขึ้นครับ
นี่ก็คือ
เรามาดู
สายปรับโครงแว่นนะครับ เป็นโครงแว่นสองชั้น ด้านนอกนะครับ เป็นโพลีคาร์บอเนตและด้านในนะครับ เป็นเทอร์โมโพลียูรีเทนนะครับ ซึ่งโพลียูรีเทนเนี่ยเป็นแบบนิ่มนะครับ มันจะเข้ารูปกับกรอบหน้าเรา ปรับองศาได้ต่างๆ อันนี้เห็นไหมครับ มันเข้ากับ มันเข้ากับตัวปีกจมูกเราได้ แล้วก็คุณสมบัติพิเศษของมันก็คือเป็น A-Flex นะครับ A-Flex เนี่ยแบบเข้ารูปต่างๆ นิ่มเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเข้ารูปเราไม่ทับปีกจมูกเรา แบบนี้ครับ ส่วนตัวเลนส์นะครับทำจากวัสดุโพลีคาร์บอเนตนะครับ ป้องกัน ยู วี เอ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทัศนวิสัยของตัวเลนส์นะครับ เป็นแบบกว้างสามารถมองเห็นได้กว้างจริงๆนะครับ และตัวเลนส์ไม่ทำให้ภาพเราบิดเบี้ยว เรามองทางเนี่ย ยังไงก็ไม่เพี้ยนครับ ระบบ Force Air นะครับ ขี่เร็วลมเข้า ขี่ช้าฝ้าไม่ขึ้น เพราะว่าโฟมระบายอากาศได้ดีอย่างบางนั่นเองนะครับ ตรวจรอบแว่นเลย ตรวจรอบนี้นะครับ เป็นระบบ Force Air หมดเลย นี่นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ตัวแว่นมีแล้ว Alpinestars Thailand มี accessory มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Roll Off ตัวเลนส์นะครับ เลนส์ใส เลนส์สี มีหมดแล้ว Tear Off ธรรมดา Tear Off Laminate แล้วก็กระเป๋าแว่นนะครับ Alpinestars Thailand มีหมดแล้วนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ ฝากกดด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามกันต่อไปว่าเราจะไปรีวิวอะไร เราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ